ต้มยา ต้มสมุนไพร สมุนไพรไว้อบ ต้มใส่หม้อเอา โอ้ยใบเป่า มีใบเป่า ใบเป้า ตะไคร้ ตะไคร้หอมก็ได้ ตะไคร้ เฮาแกง เฮา เฮาต้มเฮาแกงก็ได้ ตะไคร้เฮากิน อันนี้ตัดแล้ว มีใบพะพึง คือว่าหวานส้น ใบพะพึง ใบเป้า ตะไคร้ อันนี้หวานไฟ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ ใบตูบหมู หวานตูบหมู มันจะไม่อันสั่นอันเนี้ยเอาใบ ต้ม ต้มใส่กัน จริงมันก็มีเปลือกแดงใบหนาด อันนี้เฮาบ่มี เฮาเอาส่ำนี้ก็พอ อันตูบหมู กินกับป่นกับแกงหน่อไม้ ใบตูบหมู ต้มใส่หม้อ ต้มใส่หม้อไปวางใส่เก้าอี้ ใต้เก้าอี้แบบนี้น่ะ เป็นวงกลมนี่ ไปวางใต้จั่งซี้ ผ้าห่มคลุมบัดนี้ เจ็บหัวเข่า เราจะคลุมเบิดโตก็ได้ เราจะคลุมครึ่งก็ได้ แล้วแต่ อบไปสองสามมื้อก็มันจะหายปวด หายปวดเข่าปวดขา มันมีเปลือกแดงกับเปลือกแดงใส่นำ ต้ม ต้มใส่หม้ออันนี้เฮาล่ะ ต้มให้มันเดือดเดือดให้มัน เดือดเดือดแห้งๆ เราก็ปรุงไป ยกไปใส่วางใส่เก้าอี้ เราก็ผ้าห่มตุ้มเลย ตุ้มโต ต้ม มันร้อนร้อน เราก็สิมีแรง ใส่หม้ออันนี้ล่ะ จริงหม้ออบก็มีดอก เฮ็ดง่ายง่าย <laughs> บ่มักยาก จั่งซี้ก็ดีคือกัน